ตอนในคลิปบางออกแคนยังมา
อะไรนะ
ตอนในคลิปบางออกแคนยัง
คลิปอะไรอะ
คลิปที่มันลงอ่ะตอนช่วงนั้นอ่ะ
ออกแล้ว
ทุกวันนี้ GTH มีบัฟไหมเนี่ย
นี้ ไอเชียวเป็นคนปั๊ม
เอาได้ครับ
เออเนี่ยไอ้เหี้ยคิ้วๆหน่อย
อ่ะไม่โดนแบบ
มีเกิดไว้หรือเปล่า
เออวะ เอา
คิดเดียว
อ๋อในคลิปมันคือช่วงแรกๆที่เพิ่งได้เข้าแคนเลยปะ
ใช่ใช่ ก็ในคลิปมันตัว Messenger อะจำตอนที่ ว่าแบบมันไม่ได้ชอบสลายตัว ที่แม็กไปไล่ด่าควายทั้งคอกอะ
อืม
เออประมาณนั้น
แค่นี้
อ๋ออันนี้ก็คือในคลิปวันที่มันไล่ด่าไล่ยิงนะ ตอนในคลิปอะ
ใจชัวร์พี่ชัวร์ไป
พี่ไม่ได้เล่นเลิกเล่น
เอ้า มันจะเล่นอย่างเดียว
มันไม่มีตัวตึงๆมาให้ยิงแล้วหรอบ้าง
อะไรหลา
ไม่ใช่มันซอง
อืม
พี่แฮงค์นนท์เนี่ยพาลูกซองเล่น
ไม่รู้
อุตส่าห์รีบกลับบ้านมาด้วยความเสี้ยนเลยเนี่ยเสี้ยนจัดเลย
นี่แหละ
เอออุตส่าห์รีบซิ่งเลยอะ
ตั้งชื่อเรียกแล้ว มีบางสลายมาเยือนบางพบุรุษมาเยือน
เทมแห่งพี่เอาเหรอพี่
เออ
อะไรวะ ไม่รู้มันจะเอาหรือเปล่าดูทรงไม่น่าเอา เฮ้ย โอ้ไอเวนไอเวนไอเวน มันรัดมันรัด เป็นรูป
ไอ้คนอะยอดนักสู้มันย้ายฝั่งเลยอะบัง
น่าจะ
แต่ตอนแรกอยู่ฝั่ง
เดี๋ยวไม่ใช่ครับ Triple kill.
ไม่น่าสงสารสลายนะโดนลมนวดไอ้เหี้ย
พูดแล้วน่าสงสารเลย
เมื่อก่อนนวดเขา
โอ้ยเหี้ยแม่ง แม่งทำได้ลงคอ
แล้วบังไปไหนอะ
เด้ง
เออไม่ใช่
ออกบีไปเด้ง
หลังโยกยิงนะบัง
อย่า
อืมขำโทษแค่นะ
ง่าย
เอาพี่เล่น เราเลิกงานแล้ว อุ้ยไม่โดนได้ไง
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เวล
โดนเลิกงานไปตั้งแต่สามทุ่มแล้ว
อะไร แล้วยิงไม่โดนอะไรเมื่อกี้ ฮะอ่าหมกตีนน่ะ
ไม่โดนนี่เจอพี่อมกลางเนียนะ เออแต่อย่างน้อยผมก็ไม่ได้หมกอยู่ฝั่งตรงข้ามหรอก
เออ
แค่แกล้งเล่นเฉยๆหลังแตก อย่าหันหลังให้ศัตรู
จริง
คุณพร้อมจะโดนทิ่มแทงข้างหลังตลอด
ไปความหมายท้ายดูว่า
เด็ก
เป็นปรัชญาของขงจื๊อ
อืม ลังเลอยู่ไอ้เหี้ยเข้าซ้ายหรือขวา
เข้า
อืม เจอแล้ว
ปืนก็เบา
จัดจ้ะ
แต่บางทีปืนยังแรงกว่า ง่ายไม่โดน ปืนก็เบา
ลืมไปเออ กูไม่ได้อยู่ฝั่งแดงนี่หว่า งั้นกูเล่นหน้าบ้าน เฮ้ยไก่เกิดเลย โอ้ไก่ไม่ออกบ้านเลยออกฝั่งโน้นอ่ะ
กดกด บอกเลยได้เข้าซิกเนเจอร์เลเยอร์คัสตอม
เนี่ยเลยครับต้อง
เพราะการโดนกดในใน
โอ้ย
ก็คือซิกเนเจอร์
เฮ้ย
เฮ้ยยิงไม่โดน
เกม เออ
ทำไมชอบโลกวะ
โอ้ยหลบกลับเข้ามาแล้วหัวแตกเลย อืมทำไมเฮียกวงมาอยู่อากาศด้วยล่ะ
ตรงเนี้ย
อืม
กลางเนี่ยตึง
สะบัดไม่ทัน
ๆเชี่ยปืนยก
จริงๆครั้งนี้เนี่ย
ปืนยกไอ้เหี้ยแต่เหี้ย
เยอะจริงๆด้วยโอ้
เออรอเลย
อ๋อ
นี่ไอ้บีมหลังหัก
หันหลังให้ศัตรู
เออก็
เฮ้ยเยอะเกินนี่สามตัว
ตะกี้เข้าขวาไปพะโล้ยายนงเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ว่าแล้ว
ไก่ อุ้ย โดนเม็ดเดียวเลยเหรอ
ไป
อืมมันโกงอยู่
ก็ยังเห็นอีกเนาะวิ่งมาหน้าเจ้นแล้วเมื่อกี้
ข่าวแดงเลยครับท่านผู้ชม
สาวสองสาวสอง
กระเทยนะ
ใช่เอ้ยพี่บูลลี่
เอ้ย ไม่ได้บูลลี่ก็เรียกก็เรียกกันกระเทยสาวสอง เฮ้ย โอ้ กูโดนไอ้โอโอโพไซดอนอีกแล้วเนี่ย
เอ้า
ยิงกูเป็นไก่เลย
แรก ตายฟรีไปสี่ตัวแล้ว
ไปเลยที่
เฮ้ยแม็กโคตรบังใจเย็นโอ้โหสายเข้าอีกไอเวนเนี่ย
เออเหี้ยพอมาอยู่ฝั่งสลายแม่งสลายแม่งเดินเล่น เป็นเจอแต่